กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมยุทธภพไม่ครบบาทกันอีกแล้วนะครับผมอ่าหลังจากคลิปแรกนะครับ ซึ่ง เพิ่งเล่นนะ พอตัดปุ๊บผมเวลทั้งวันเลย จนเวลสามห้าแล้วครับตอนนี้ อ่าเรามาต่อกันดีกว่าครับ ซึ่ง ทำไงครับให้เร็วๆเก็บเลเวลไวๆนะ ถ้าไม่ใช่เล่น quest นะครับ ไม่ใช่ quest ในเรื่องนะอ่ะ โอเคครับ กูนึกว่าโดนเตะออกกิวละเออ โอเคครับ ขั้นแรกครับ คุณต้องหาพักครับ สักพักหนึ่งพักไหนก็ได้ครับ อ่า แล้วก็กดไปที่พื้นที่พักครับ โหลดแป๊บหนึ่งนะ อ่า ต่อไป หลังโหลดเสร็จใช่ไหมครับ อ่า เดินมาทางนี้ครับ นะ มาคุยกับประมุขพรรคนะครับ กดไอ ภารกิจประจำวันนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ซึ่งจะได้ อัตราบริจาคพรรคสิบเอ็ด กองทุนสิบ พรรค เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ เอ็กซ์ พี นี่ครับ ตรงนี้ครับ ด้านขวาล่าง อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ รับ quest ครับ อ่า หนึ่งวันครับ จะรับได้ หนึ่งวันรับได้สิบครั้งนะ โอเคครับ ต่อมาครับ วิธีที่สองครับ อยู่ อันไหนวะ อ่า อันนี้ครับ เอ้ย ใช่ปะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันนี้ครับ กดที่เลื่อนขั้นบำเพ็ญ บำเพ็ญครับ อ่า มันง่ายกว่า ต่อมาครับ อันดับราชาครับ อ่า ทิ้ง quest กลับแป๊บนึง อ่า ต่อมาครับ อ่า รับ quest แป๊บ อ่า รับครับ สังเกตได้เลยครับ ความยากมัน มันต่างกันนะ นะครับ อ่า สีเขียวอ่อน อ่า มันได้น้อยกว่า พอนี้น้ำเงินใช่ไหม อ่า มันได้น้อยกว่า มันได้มากกว่าสีเขียว แต่ได้น้อย <laughs> น้อยกว่าสีม่วงนะครับ อ่า รับไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บ quest ก่อน อ่ะ เก็บครับ อ่า เก็บ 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 อ่า สามอันครับ ปึ๊บ อ่า ไหน อ้าว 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 เฮ้ย เก็บดีๆ เก็บดีๆ แหม เรียบร้อย ไหน อืม อันนี้ครับ อ่า ไปส่ง quest ครับ หลังจากเดินครับ เราก็ไปรับของกัน อ่ะ ตามปกติ ปกตินะ อืม ปึ๊บ อ่า ส่ง quest ครับ อ่า เรียบร้อยครับ รับต่อครับ ถ้ามันง่ายๆ อ่ะ อ่า รับครับ ต่อไปครับ เราไป quest อ่า อันดับราชากันนะครับ กดไปเลย เอาวิ่งสักแป๊บ อืม ซึ่งก็ มีพักหนึ่งครับ เขารับนะ รู้สึก happy ไม่เตะออกด้วย <laughs> เอ้ย เอาเอาเอา เอาไปสิ ฮะ รู้สึกลืมอะไร อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ลงครับ ไม่ลง อยู่ นิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เอ่อ ตั้งค่า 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 อ่า ผมลืมเปิดเสียงเกม อ่ะ เรียบร้อย ปิดดีไหม อ่ะ ปิดดีกว่า ป้องกันการกระตุกเล็กน้อย มันไม่จำเป็นเลย อืม ไหน มา อ่า ไปหามุกก่อน อืม หมดมุกเราก็ต้องไปหามุก อ่ะ เจอแล้วครับ อ่ะ ไฟมาเลย ปล่อยพลังไป พลังขึ้นเตา อืม เอาเว้ยเฮ้ย อยู่ๆก็มัน พี วี พี อ่ะ เออ ผมงงอ่ะ โคตรงงมากเลยครับ เอ้ย ไหนอยู่ไหน แอบงงนะ เออ ต้องฆ่าครับ แบบนี้ อืม หัวแดง หัวแดง กดยา เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม ไหนอยู่ไหน ไหนมันอยู่ไหน หานี่ไง ปึ๊บ มัน มัน เอ้ย อือหือ อ้าว โอ้ย อะไรวะ ปกติจะปิด พี เค ไว้นะ เออ สงสัยไม่ให้เราไปเก็บเควสครับ ความลำบากมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง อ่ะ เราไปหาสมก่อนก็ได้ เร็ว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  โห เสือนี่เลย มา อืม มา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  อืม ปล่อยพลังไป เร็ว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  อย่า อย่า โอ้ย อืม โอ้ย อย่าเลือด เลือด ขวดเลือด ยิง เร็วเร็วเร็ว ฮะ มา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  เอ๊ะ โอ้ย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 โดนตบ อืม อยู่แป๊บ อืม เก็บ โอมอนเวลสามเจ็ดเว้ย ตบเบากว่าเมื่อกี้นิดนึง เอ้ย ตัวเมื่อกี้นะ อืม เอ้ย หัวแดงมา อย่านะเว้ย เป็นคนดีไม่เอา ชอบเป็นหัวแดง คิดว่าดังเหรอ อ่า ตอนนี้ครับ สิบเก้าต่อสามสิบสองแล้วครับ เออ เก็บกันแป๊บเดียว ไม่ยากเท่าไหร่ มันยากตรงเนี่ยครับ มีคนแจม ฮะ เก้าอันสุดท้ายเว้ย อืด ปล่อยพลังไป เออ ใส่จาก ใส่ ใส่ ใช้สกิล เออ เอา แม่มีตีครับ มีตี ก๋วยจั๊บ อ่า อืม ช่วยเขาครับ เฮ้ย คุยจะเสร็จละ มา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  เออ กดยาแป๊บ โอ้คุยจะเสร็จแล้ว อี เรียบร้อยครับ quest เสร็จเรียบร้อยเลย ขอโกยแป๊บ อืม หนีแป๊บเว้ย อุ้ย มันติด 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 อ่ะ เอา เอามาอีก อืม นี่ครับ อ่า หลังจากเสร็จแล้วครับ เราก็กดที่สำเร็จ เรียบร้อย ต่อไปครับ เก็บเหมือนเดิม มุก หมดมุก มุกปัตตภี รับยาแป๊บ นะ ไหนหัวแดงเมื่อกี้อยู่ไหนละ ชั่วมาก ไม่ให้คนเขา เขาเก็บของเลย สงสัยต้องย้าย channel แล้วครับ แถมมันมีแค่สองเว้ย ไหนลองไปหนึ่งดิ ปุ๊บ อ่า โหไม่มีคน ดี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  เฮ้ยดีว่ะ เมื่อกี้มันมีแต่ พี วี พี เนาะ เซิร์ฟเวอร์สอง เอ้ย Channel สอง อ่ะ อืม ตีกันสบายใจเฉิมครับ เฉิมอะไรอะ เฉิบเฉิบแม่ อืม เก็บ เก็บ ไป เฮ้ย เอา อ๋ออ๋ออ๋อ มันแหลก มันแหลก อืม ปล่อยไป พลังขึ้นเตา อืม เฮ้ย ยายายา แหม เฮ้ย หัวแดงป่ะ <laughs> ใช่เปล่า ใช่เปล่า อ๋อ ไม่ใช่ครับ แหม อันตรายครับ พวกหมวด หัวแดงเนี่ย เออ ชอบฆ่าคนนะเนี่ย อยู่ดีๆก็นอนเฉยเลยครับ นะ กินยาแป๊บ มา ลากมา เข้ามา เข้ามา ปึ๊บ อืม วันนี้ไป พลังขึ้นเตา อ้าว โห ไม่โดน สองตัวหลังไม่โดน เออ เก็บ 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 อ่า เรียบร้อย quest เสร็จครับ อ่า อ่า แล้วก็รับครับ เรียบร้อย ฮะ เป็นไง มี quest ใกล้ๆด้วย มา แถม อืม ตายดิ ไอหมี มา เฮ้ย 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 อืม อิช อืม ไป ปล่อยไป ตายดิ เออ ตาย อืม อีกสามตัวครับ quest จะเสร็จแล้ว ตาย ตาย quest เสร็จ เฮ้ย หนี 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 เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อ่า เป็นไง ใกล้อัพแล้ว อืม ไหนมีอันไหนอีก ไป ไปตีหมีระเบิดต่อ เดี๋ยว quest พักค่อยทำแล้วกัน เอานี้ก่อน ใกล้ๆละ อยู่ใกล้ๆ เร็วเร็วเร็วไหนตัวไหน โอ้โห มอนเยอะเว้ย ฮะ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ย โอ้ย หัวแดงมีด้วยเว้ย เฮ้ย หนีแป๊บ เฮ้ย หนีไม่ได้เว้ย เฮ้ย เว้ยแล้ว ตายตายตาย เวน อ่ะ กดยา ไหนอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ตรงนี้ครับ มีระเบิด ขอมั่ง ขอมั่ง แหม สองตัวละ เนี่ย มา เอาหมดอะ อย่าหัวแดงก็พอ กลัว เร็ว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  จะอัพแล้ว จะอัพแล้ว เออ ไหน อีกเก้าตัว อีกเก้าตัวเว้ย จับแล้ว ฮะ อีกหกครับ อ่ะ อีกห้าครับ แจไม่หมด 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 มอนมันของเรา อีกสี่ อีกสาม สอง เฮ้ย เอาไปเลย หมด เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ไม่อัพเวรกรรม อ่ะ ไปเควสพักก็ได้ นะ ซึ่ง เอ้า รับแล้วนี่หว่า ไหน เออ เวนต้องวิ่งไปใหม่เลยครับ <laughs> อ่า ซึ่งหนึ่งวันครับ จะได้ quest มาทำนะ แล้วก็ quest อันดับราชาครับ หนึ่งวันทำได้แปดครั้งนะครับ refresh ไปก็เท่านั้นแหละนะ ถ้าทำครบแปดครั้งแล้ว นะครับ เร็วๆเร็วขี่กบวิ่ง เร็ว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  เร็ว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  อืม อ่านี่ไง ไหนอยู่ไหนเป็นดงอ่ะ อ่านี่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  มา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  อ่าเป็นหมู่เลย เป็นหมู่คณะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดน โดนตบ อืม ตาย เอายันมา เร็วเร็วเร็ว อืม มาแล้วเก้าอัน อ่าสิบสามอันแล้วเว้ย อุดชักกิว อ่ะตาย ตายหมด เรียบร้อย สิบหกอันอีกสองอัน มาเอามา อืม หมด ไหน อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นครับเราก็โกยครับ ไปส่ง quest อ่า level up แล้ว เนี่ย ปุ๊บ ส่งปุ๊บ up แล้ว อ่า โอเคครับ ต้องขอจบกับเกมยุทธภพไม่ครบบาทนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์นะ เอาเอาเอา เออ เอาใหม่ พูดใหม่ อ่า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์นะครับ นะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกันนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ